โอ้ยก็จะเลี้ยวง่ายขึ้น อ๋อ มันจะกว้างขึ้นนี่เนาะ นี่
เลี้ยวได้เลย
เลี้ยวได้อย่างสบายและแยบยล
แม่ก็โมทนาสาธุให้เรา
อ๋อ
เออ แม่บ่เรียกร้องเอาหยังให้เราเฮ็ดให้สามความสะดวก
เราคนใจบุญแม่ยาเราคนใจบุญ
เบิดบ้านเบิดเมืองก็ได้วิ่งได้เล่นนำกัน
เออแต่ว่าก่อนหน้านี้คือมันเลี้ยวค่อนข้างลำบากใช่ไหม
เออเลี้ยวลำบาก
ใช่ รถบ้านก็ไปบ่ได้ดอก
รถบัสน่ะมันเลี้ยวบ่ได้
รถบ่ได้ดอก
ครับ
เรา
อืมแม่ก็บ่กล้าประมาณให้ดอกให้แต่เราว่าเลี้ยวได้ให้เราเฮ็ดเอาเลย
อืม อืมเขาเลยเขาเลยขอขอตัดที่ระยะสี่เมตร
เออขอ เออ
ครับแม่ครับแล้วก็เอ่อโดยปกติแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาใช้ทางไหนในการในการสัญจร
ทางนี้ละ
ทางเดียวนี่ละ
ทางเดียวนะเลี้ยวมุม
ครับ
อืม
ยาก
อืม
มั่งเลี้ยวมุมยาก
รถบ้านรถหยังก็ไปยาก
กี่ปีแล้วครับแม่
อืม โอ้ย
รถหลายปีแล้ว
จักปีแล้วล่ะอืม
ปีแล้วเฮ็ดกำแพงนะ
อืม
สิบกว่าปีแล้ว
โอ้ยแม่เฮ็ดกำแพงนี่สิบกว่าปีก็เฮ็ดน้ำแดงเนาะแม่ก็สิฮู้ว่ามันจะ
สิบกว่าปีแล้ว
ก็คือตามแนวเขตบ้านเราแหละ
เป็นหยังเออแนวเขตบ้าน
อ่า
ดีใจ
สิ่งนี้
บ่มีการเสียใจ
อืม
อืมมีแต่ใจดีใจภูมิใจที่ว่าได้ให้เพียรเนาะ
อ่า
อืม
ให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ
เมื่อ เออ ให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
สิ่งนี้มันจะอยู่กับเราเนาะแม่เนาะ
อืม
อ่า
เฮาก็ยกมือใจโมทนาสาธุแต่เรามาเอาเรานะว่าสร้างสร้างอันนี้แล้วเราที่ไปต่อกำแพงทางนั้นให้ ฉันก็บอกว่าอืม
อ๋อ
ก็เฮาก็บอกว่าหลวงพ่อเอ้ยบ่ต้องไปสร้างให้ฉันดอกทางพุ่นนะให้แต่สร้างทางนี้ให้
อืม
ลูกกำแพงฉันดอกแล้วก็ให้สร้างใส่ให้คืนก็พอพุ่นบ่ต้องสร้างดอกกี่เบิดเงินหลวงพ่อ
อ๋อ ครับ
เราไม่ทำก็เลี้ยวยากนะ
เลี้ยวยาก
ครับ
แต่แต่พอพอพอทำแล้วอ่าพอพอเราเป็นรถบรรทุกอย่างเงี้ยเราเลี้ยวง่ายไหมครับ
ครับ ง่ายครับง่าย
อืมดีใจไหมครับที่ที่เพื่อนบ้านเขา
ครับดีใจ ดีใจ
ดีใจเนาะ
ครับผม
เออแล้วแล้วก่อนก่อนหน้าเนี้ยครับที่เลี้ยวมันเลี้ยวยากๆเนี่ยเออเราเราเราวิธีแก้ไขยังไงคือ
ต้องถอยหน้าถอยถอยหลังก่อนก็เดินหน้าใหม่
หลายรอบ
ต้องโยกต้องโยกก่อน
อ๋อ
แต่ก่อนต้องโยก
สะดวกสบายมากขึ้นไหมครับ
ครับครับ
อยากอยากจะกล่าวอะไรถึงผู้ใจบุญท่านนี้คุณยายบ้างครับคุณยายจอม
แล้วก็ให้ผู้เจ้าของบ้านก็มีความสุขความเจริญ เรามี <coughs> ความสุขความเจริญแล้วครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ